นาทีประวัติศาสตร์ เอนทองปะทะฮันโซฮี เล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันแต่คนละเวอร์ชั่น เป็นอีกหนึ่งซีรีส์รีเมคที่หลายคนตั้งตารอคอยที่จะได้รับชม สำหรับเรื่องเกมรักทรยศ หรือ The World of the Married Couple เวอร์ชั่นไทย ซึ่งในพากย์เกาหลีได้สามนักแสดงนำอย่างพัคเฮจุน คิมฮีเอ และฮันโซฮี รับบทเมียน้อย พากย์เกาหลีบอกเลยว่าสนุกจนแฟนคลับติดงอมแงมเลย และสำหรับพากย์ไทยแน่นอนว่าได้สามนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยมาร่วมแสดงกันไม่ว่าจะเป็น เอน ทองประสม เมียหลวงอนันดาเอเวอเรแฮม และแพทริเซียรับบทเป็นเมียน้อย และเมื่อวานที่ผ่านมา แปด พฤศจิกายน หกห้า ฮันโซฮี แบรนด์แอมบาสเดอร์คนล่าสุดของโอเมก้าได้เข้ามาร่วมงาน โอเมก้า เดอะเฮียไทม์ นิทรรศการนาฬิกาสำหรับสุภาพสตรีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพ นอกจากนี้ยังมีคนบันเทิงเข้าร่วมด้วย หนึ่งในนั้นคือเอน ทองประสม และมีภาพแห่งประวัติศาสตร์ปล่อยออกมา แอนปะทะกับฮันโซฮี สองนักแสดงซีรีส์เรื่องเดียวกันแต่คนละเวอร์ชั่น งานนี้สร้างความฮือฮาสุดๆ